มาเล่นหันแตงกวา
เกมอะไรนะคะ
เกมหั่นแตงกวา
เหรอ ไป เราไปเล่นกันเลยไหม
Three,
เล่นกันเลย
two,
โอเค ไป
one.
คนที่เริ่มเล่นคนแรกคือน้องเมลอนนะครับ เอาเริ่มแล้วครับเมลอน โอ้โหสิบยี่สิบโอ้โห มีกองเชียร์อยู่ข้างหลังด้วย มีกองเชียร์อยู่ข้างหลังด้วย จบที่เท่าไหร่ครับ จบที่เท่าไหร่ครับ โอ้โห ไปแล้วครับสามสิบสี่จบที่สามสิบสี่คะแนนนะครับ ในรอบแรกครับเมลอนได้สามสิบสี่คะแนนครับ น้องเลมอนเตรียมตัวเลยนะครับ คิวต่อไปแล้ว ทุกคนมาช่วยกันลุ้นนะครับ ว่าเลมอนจะได้คะแนนเท่าไหร่ในการหั่นแตงกวาครั้งนี้ โอ้โหสี่สิบสองแล้วห้าสิบโอ้โหหกสิบเจ็ดสิบ จบที่เจ็ดสิบแปดโอ้โห เลมอนได้คะแนนเจ็ดสิบแปดคะแนนนะครับทุกคนพ่อเอขอร่วมสนุกด้วยนะครับดูซิพ่อเอจะได้เท่าไหร่ว้าวสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแล้วจะร้อยแล้วโอ้โหโหโหร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบสองครับพ่อเอในรอบแรกพ่อเอนำไปที่หนึ่งนะครับด้วยคะแนนหนึ่งร้อยแปดสิบสองคะแนนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรอบที่สองกันเลยนะครับทุกคนครั้งนี้ขอเริ่มที่เลมอนก่อนนะครับโอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับยี่สิบสอง สามสิบ ห้าสิบ สี่สิบจบที่เท่าไหร่ครับจบที่เท่าไหร่เจ็ดสิบเจ็ดครับผมโอ้โห น้องเมลอนเติมพลังก่อนเล่นนะครับกินนมก่อนเอ้าเมลอนพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับเอามาลุ้นกันครับว่าครั้งนี้จะได้คะแนนเท่าไหร่เอ้าสิบแปด ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบจบที่หกสิบสี่ครับผมทุกคน เกมนี้ค่อนข้างใช้พลังนิ้วเยอะมากนะครับทั้งเมื่อยทั้งเหนื่อยทั้งลุ้นทั้งสนุกเราไปลุ้นพ่อเอกันต่อเลยนะครับว่าครั้งนี้จะได้เท่าไหร่เอาไปแล้วครับเริ่มแล้วครับโอ้โหสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบโอ้โหร้อยร้อยร้อยกว่าแล้วโอ้โหไปแล้วไปแล้วครับเท่าไหร่แล้วนะร้อยหกสิบหกครับจบที่ร้อยหกสิบหกนี่ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆนะครับที่ร่วมสนุกกับเด็กๆคนลองไปเล่นกันดูนะครับสนุกมากเลยครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับหั่นแตงกวาสนุกไหมคะลูกๆหรอ
ฮัน
แล้วเพื่อนๆให้เพื่อนๆไปเล่นด้วยได้ไหม
ได้
โอเคงั้นฝากช่องหน่อยเร็ว
หาทองวันหอมหัวใจกุ๊กกิ๊กด้วยนะ
แน่ กดอะไรนะคะ
กดติดตามให้ อ้วนหอมหัวใจกุ๊กกิ๊กด้วยนะคะ
อ่าบ๊ายบาย ถ้าชื่นชอบกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ